ก็วันนี้หลวงพี่ มาเป็นครั้งที่25 แล้วเนาะ พอดีบันทึกไว้ในโฟลเดอร์นะตั้งแต่เริ่มเทศซูมมานี่ วันนี้ก็ครั้งที่25พอดีนะก็ได้เทศในหลายเรื่องนะ วันนี้มีเรื่องที่ เรื่องหลักนะในการ เขาเรียกว่าความการศึกษานะ ของพระพุทธศาสนา ศึกษาเรื่องอะไรนะ เพราะว่า ทุกวันนี้เนี่ย เป็นยุคแห่งการเรียนรู้ใช่ไหม ทุกวันเรา สามารถเรียนรู้ได้นะจากอินเทอร์เน็ตนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้อะไรต่างๆก็สามารถค้นหาได้หมดเลย เวลาเราจะทำกับข้าวนะเราไม่รู้ว่า น้ำพริกกะปิทำยังไงใช่ไหมเราก็ search ใน Google นะ search ใน YouTube เราก็จะได้เห็นสูตรน้ำพริกกะปิขึ้นมานะซึ่งมีหลายสูตรสามารถเรียนรู้ได้นะอย่างง่ายๆเลยนะ หรือ วิธีการทำถ่าน ใครอยากทำถ่าน ก็สามารถเข้าไปดูได้นะใน YouTube ใน Google ก็มีวิธีการทำถ่านนะสมัยก่อนเนี่ย จะทำถ่านได้ต้องไปหาฟืนนะ เอาฟืนมาเผานะเผาในเตาที่ทำมาจากโคลนนะ ของพี่ตอนเป็นเด็กนี่บ้านอยู่ต่างจังหวัดก็จะเห็น คุณตาเนี่ยนะ ทำที่เผาถ่านนะถ้าบ้านนอกเนี่ยใครเคยอยู่บ้านนอกก็จะเคยเห็นนะ เป็นดินเหนียวใช่ไหมเอามาจากทุ่งนาแล้วก็ มาป้านนะให้มันเป็น คล้ายๆหลังเต่าอ่ะ นะแล้วก็เผาถ่านนะเผาไม้นะจนกลายเป็นถ่านนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยเขาสามารถ มีเขาเรียกอะไรเอาขี้เลื่อยนะ หรือว่าวัสดุอื่นมาแทนได้นะก็เป็นความรู้ ที่มันพัฒนาขึ้นมานะ หรือวิธีการทำขนม เราก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้ เข้าไปดูใน Google ได้นะซึ่งการศึกษาเหล่านี้เนี่ยเป็นการศึกษาทั่วไปนะ ถ้าเราเรียนแล้วเรามีความรู้แล้วก็เพียงแค่ นำมาหล่อเลี้ยงชีวิต ในโลกปัจจุบันนะ แต่การศึกษา ในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะเป้าหมายสูงสุดก็คือ เพื่อการหลุดพ้นนะ การหลุดพ้นจากอะไรนะหลุดพ้นจากอวิชชา เพราะว่าอวิชชาเนี่ยเป็นบ่อเกิด แห่ง สังขารนะ สังขารก็คือร่างกายเราเนี่ยแหละนะ เป็นบ่อเกิดแห่งวิญญาณนะหรือปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละนะ ถ้าเกิดเราหลุดพ้นจากอวิชชาได้ เราก็สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งปวงได้นะ วันนี้หลวงพี่ก็ จะนำนะความรู้เรื่องของ ไตรสิกขาหรือสิกขา3อย่างเนี่ยการศึกษา3อย่างเนี่ย มาอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังกันนะในเบื้องต้นนะ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดแบบลึกมากนะก็ให้เรารู้คร่าวๆว่า ในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นในเรื่องของการศึกษา3อย่างนี้เป็นหลักนะ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือศีลนะ ศีลแปลว่าปกตินะ ปกติของ มนุษย์เนี่ยนะก็คือต้องมีศีล5ก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์นะ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหก แล้วก็ไม่ดื่มน้ำเมา สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานของมนุษย์นะที่เรียกว่าศีลนะศีลก็แบ่งออกเป็น ศีลเบื้องต้นนะศีลท่ามกลางแล้วก็ศีลขั้นสูงนะ ศีลเบื้องต้นก็ศีลห้าใช่ไหม ศีลห้าที่เราได้รักษากันเนี่ยนะบางท่านก็รักษาศีลเป็นปกตินะ การรักษาศีลเป็นปกติเนี่ย ก็จะทำให้จิตของเราเนี่ย มีความบริสุทธิ์นะ มีความนิ่ง มีความผ่องใส เวลาเราไปนั่งสมาธิเนี่ยมันจะหยุดนิ่งได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่า สมาธิ ที่มีศีลเป็นพื้นฐานเนี่ยเป็นสมาธิที่มีผลมาก มีอานิสงส์มากนะเพราะว่า เป็นพื้นฐานเลย ที่จะทำให้เราเข้าถึงธรรมได้นะเราต้องมีศีล ศีลก็ ทำให้เราเป็นคนที่ยับยั้งชั่งใจได้นะ เวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเรารักษาศีล ให้บริสุทธิ์เนี่ย นะเวลาเราจะทำอะไรที่มันเป็นความชั่วเนี่ยเราจะสามารถละได้นะ คำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยนะขึ้นต้นด้วยอะไร โอวาทปาติโมกข์ สัพพปาปัสสะอกรณังใช่ไหม การไม่กระทำบาปทั้งปวง การไม่ทำบาปเนี่ยสำคัญนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหากเราจะเป็นคนที่ดี 100% เนี่ยนะหรือเป็นคนดีที่โลกต้องการเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวงนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงเนี่ย จะสามารถทำให้ เราสั่งสมความดีได้เต็มที่นะ การทำความดีเนี่ยนะหรือการทำบุญเนี่ย คนที่ เขาเรียกว่าอะไรคนที่ไม่มีศีลก็สามารถทำได้นะ เช่นคนที่ฆ่าสัตว์เป็นประจำเนี่ย ก็สามารถใส่บาตร นะสามารถทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐินได้นะแต่ถามว่าเป็นคนดีไหม ถ้าจะเป็นคนดีต้องละชั่ว ต้องละบาปทั้งปวงจึงจะสามารถเรียกว่าคนดีนะ ในเบื้องต้นก็คือศีลห้า กุศลสูปสัมปทาก็คือการ บำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม กุศลก็ กุศลกรรมบท10อย่างใช่ไหม ทานศีลภาวนาเป็นต้นนะ กุศลกรรมบทนะ แล้วก็สจิตตปริโยทปนังการ ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วนะ ต้องทำจิตของตัวเองเนี่ยให้ผ่องแผ้วก่อนนะจึงจะสามารถไปแนะนำให้คนอื่นมีจิตผ่องแผ้วได้นะถ้าเกิดเราจิตใจไม่ใสนะแล้วเราจะไปสอนให้คนอื่นใจใสเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้ยาก เหมือนเราว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย นะว่ายน้ำไม่เป็นเราก็ช่วยคนอื่นไม่ได้ที่เขาจมน้ำอยู่ใช่ไหม ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นเห็นคนจมน้ำเราโดดลงไปเป็นไง ก็น่าจะ ไปเจอกันในโลกหน้าใช่ไหมเจอกันในปรโลกเลยนะเพราะว่า เราต้องช่วยตัวเองได้ก่อนนะต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ก่อน จึงจะสามารถเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้นะ ศีล ที่เราเห็นกันก็ศีลห้าใช่ไหม ถัดจากศีลห้าก็ศีลแปดนะเข้มข้นขึ้นมา ศีลแปดก็ ในเรื่องข้อ3นะก็คือจาก เขาเรียกว่าไม่ประพฤติผิดในกามก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวในเรื่องของกามนะไม่ยุ่งเกี่ยวกันนะประพฤติพรหมจรรย์ พรหมจริยังแปลว่าการประพฤติอันประเสริฐนะ ประพฤติแล้วเนี่ยจะทำให้จิตใจของเราประเสริฐสูงส่งขึ้นมา แล้วก็ ศีล10ใช่ไหมสมณเณรนะถือศีล10นะ ศีล10มีอะไรบ้างศีล10ก็เรื่องของ ไม่ถือเงินและทองใช่ไหม ในดั้งเดิมนะ ศีลข้อที่10แล้วก็ศีล ของพระภิกษุนะ พระภิกษุเนี่ยก็มีหลายนิกายนะมีหลายนิกายแต่ของเราเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยของเราเป็นนิกายของเถรวาทนะ เถรวาทก็จะเป็น นิกายที่ยึดเอาพระไตรปิฎกนะที่สังคายนาครั้งที่1เป็นหลักนะ การสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งนะ แต่ว่าครั้งที่1คือครั้งแรก ที่พระมหากัสสปะเป็นประธานเนี่ย ท่านได้ยึดนะเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระวินัยทั้งหมดเนี่ย คงไว้หมดเลยนะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ พระนิกายเถรวาทในประเทศไทยเนี่ยนะศรีลังกาพม่าลาวก็ตาม ก็จะ ยึดเอา คำสอนของ การสังคายนาครั้งแรกเป็นหลักนะ จึงมีศีลทั้งหมด227ข้อ ที่ถือมานะ ส่วนพระภิกษุณีนะภิกษุณีก็ถือศีล311ข้อนะแต่ตอนนี้ภิกษุณีในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีนะไม่ เขาเรียกว่าคณะสงฆ์ไทยยังไม่ได้ ยอมรับนะยังไม่ได้รับรองให้ถูกต้องตามหลักพระวินัยนะแต่ประเทศอื่นก็ มีภิกษุณีนะแต่เมืองไทยเรา ของเถรวาทเนี่ยยังไม่มีเท่าที่ทราบข่าวนะ ศีลก็ทำให้ระมัดระวังนะกายวาจาใจนะเมื่อศีลของเราเนี่ย ปฏิบัติได้เต็มที่นะ ก็จะทำให้ ถ้าทางปฏิบัตินะที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเราจะสามารถเข้าถึงดวงศีลได้นะ ดวงศีลที่อยู่ในตัวเราเนี่ยนะ ดวงศีลก็เป็นดวงใสๆนะการรักษาศีลแบบนั้นเขาเรียกว่าอธิศีลนะศีลอย่างยิ่งนะ รักษาแบบ ไม่ให้ขุ่นมัวนะ ศีลเนี่ยใสบริสุทธิ์เลยนะเขาเรียกว่าอธิศีล ศีลขั้นสูงสุด ต่อมาก็ สมาธินะ สมาธิก็คือ การ จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ การจดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนทำให้ใจเราเนี่ยสงบนะ สงบมีสัมปชัญญะนะ มีความเขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะมีความรู้พร้อมเกิดขึ้นนะ เรียกว่าสมาธินะ สมาธิเนี่ย ถ้าในพระสูตรนะในพระสูตรพระไตรปิฎกเนี่ยการปฏิบัติสมาธิที่เป็นหลักเลยก็คือมหาสติปัฏฐานสูตรนะ มหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สรุปเอาไว้ว่าบุคคลใดนะ ดำเนินรอยตามมหาสติปัฏฐานสูตรนะ บุคคลนั้นสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ภายในชาติปัจจุบันนะเพราะว่ามหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย ได้สอนเรื่องของกายในกายนะ เวทนาในเวทนาจิตในจิตแล้วก็ธรรมในธรรม ยกตัวอย่างเช่นกายในกายก็เริ่มตั้งแต่ลมหายใจนะ ให้เรารู้ลมหายใจของเรานะว่า ตอนนี้เราหายใจเข้านะตอนนี้เราหายใจออกนะ ตอนนี้เราหายใจสั้นตอนนี้เราหายใจยาวนะเป็นต้นนะ หรือพิจารณาสังขารนะพิจารณาธาตุดินนะน้ำลมไฟว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้ง4มาเป็นร่างกายนะหรือพิจารณาความไม่งามของร่างกาย พิจารณาอสุภะนั่นแหละนะพิจารณาศพ สมัยพุทธกาลก็ ป่าช้าเนี่ยนะเขาเอาศพไปทิ้งกัน พระทั้งหลายที่ท่านออกบวชเพื่อ ที่จะแสวงหาความหลุดพ้นเนี่ยท่านก็เข้าไปในป่า แล้วก็ไปนั่งเพ่งดูศพนะ ดูการเปลี่ยนแปลงของศพนะจนได้ เข้าถึง นะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็มีนะบรรลุเป็นพระอริยเจ้าก็มีหรือบางท่านไม่บรรลุเลยก็มีเพราะว่า ไม่ถูกจริตนะบางคนเนี่ย ดูศพไม่ได้มันสะอิดสะเอียนมันน่ากลัวน่าเกลียดนะ ก็ไปดูของสวยงามนะเหมือนพระภิกษุในสมัยพุทธกาลที่ท่านเกิดเป็นช่างทอง500ชาติใช่ไหมเป็นศิษย์ของพระสารีบุตรนะ เข้าพรรษา3เดือนเนี่ยไปเรียนกรรมฐานกับพระสารีบุตรพระสารีบุตรให้พิจารณาศพ ปรากฏว่า3เดือนนั้นเนี่ยท่านไม่ได้อะไรเลยนะแล้วก็เครียดเกิดความเครียดนะขึ้นมาเพราะว่าตัวเองเป็นช่างทองมา500ชาติเนี่ย เจอแต่สิ่งสวยงามมาทั้งนั้นเลยใช่ไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอทราบดังนั้นก็เลยเรียกพระภิกษุรูปนั้นเนี่ย ไปสอนกรรมฐานแบบ ส่วนตัวเลยนะ สอนให้แล้วก็เนรมิตดอกบัวขึ้นมากลางสระ ในดอกบัวนั้นก็มี หญิงสาวนะสวยงามขึ้นมา แล้วก็ ค่อยๆแก่ไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งเหลือกระดูกนะจนกระทั่งหายไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะพระรูปนั้นเนี่ยก็ได้สติ สามารถพิจารณาไปตามความเป็นจริงแล้วก็หลุดพ้นกลายเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในพุทธศาสนา เรื่องของสมาธิเนี่ยนะ เป็น ศาสตร์ของ การทำใจให้หยุดนิ่งนะหลวงพ่อบอกว่าศิลปะ ที่สุดยอดที่สุดนะก็คือศิลปะการทำใจให้หยุดนิ่งนะบุคคลใดสามารถทำใจให้หยุดนิ่งได้เนี่ยนั่นแหละคือสุดยอดของศิลปะ อย่างเรา เข้าวัดพระ Dhammakaya นะ ก็จะเป็นการปฏิบัติธรรม ด้วยการ ทำใจนะให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใช่ไหม เพราะว่าเป็นแหล่งที่ตั้ง ของใจนะฐานที่ตั้งของจิตนะ ฐานที่ตั้งของใจมีทั้งหมด7ฐานด้วยกันนะ ก็ ฐานที่7เนี่ยเป็นทางไปสู่มรรคผลนิพพาน นะถ้าจะไปมรรคผลนิพพานต้องไปทางนี้ทางเดียวนะที่เรียกว่าเอกายนมรรคเป็นเส้นทางสายเอกสายเดียว ทางที่2ไม่มีนะ หลวงปู่ท่านได้ค้นพบ การบรรลุพระ Dhammakaya ขึ้นมาแล้วก็ท่านก็นำมาสั่งสอนของเรานำมาสั่งสอนลูกศิษย์นะให้ได้รู้ตามนะแล้วก็ปฏิบัติ ตาม ความเขาเรียกว่าอะไร ปฏิบัติตามความ ศรัทธานะ ปฏิบัติตามกำลังแห่งความเพียรของแต่ละคนนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มีความเพียร มีอินทรีย์มีความตั้งใจในการปฏิบัติไม่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น เราจะเอามาเทียบกันไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากปฏิบัติให้ได้นะเราต้อง ยึดครูบาอาจารย์นะยึดหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ยเป็นหลัก เมื่อเรายึดท่านเป็นหลักแล้วเราจะมีกำลังใจในการปฏิบัติธรรม ต่อมาก็ สุดท้ายนะสูงสุดของการศึกษาก็คือปัญญา ปัญญาเนี่ย <coughs> ก็คือขั้นวิปัสสนานะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยแบ่งเป็น2อย่างนะ อย่างแรกเขาเรียกว่าสมถะนะ สมถะก็คือการทำใจให้หยุดนิ่งนะ เมื่อใจหยุดแล้วนะเกิดฌาน วิชาปัญญาแสงสว่างขึ้นมาเนี่ยนะ เมื่อเข้าถึงพระธรรมกายนะจึงสามารถใช้ปัญญาญาณของ พระธรรมกายเนี่ย ไปพิจารณาธรรมขั้นสูงได้ ธรรมขั้นสูงที่ว่านี้ก็คืออริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาทนะ เป็นต้นนะ อริยสัจสี่จะพิจารณาได้เนี่ยต้องใช้กายธรรมในการพิจารณานะ พิจารณา แบบนี้เรียกว่าวิปัสสนานะ ปัสสนาก็คือการเห็นนะใช่ไหมวิก็คือวิเศษแจ่มแจ้งแล้วก็แตกต่าง คือการเห็นที่วิเศษ แจ่มแจ้งแล้วก็แตกต่างจากการเห็นด้วยตามนุษย์นะที่หลวงพ่อท่านอธิบายเอาไว้นะ การพิจารณาด้วย พระธรรมกายเนี่ยนะ จะสามารถทำให้เราสามารถละสังโยชน์ได้นะสังโยชน์10เป็นกิเลสขั้นสูงนะ เป็นกิเลสที่แยกออกมาจากโลภโกรธหลง สังโยชน์10ก็ข้อสุดท้ายก็คืออวิชชานะ ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยจะสามารถละสังโยชน์ข้อที่10ได้ หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์นะเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วเรียกว่า จบการศึกษา การศึกษาเนี่ยในทางโลกใช่ไหมถ้าเป็นปริญญาก็เรียน4ปีนะเรียน4ปีจบได้ใบประกาศ ว่าคุณจบการศึกษาแล้วนะแต่ถ้าทางธรรม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราสำเร็จการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือยังนะ เราก็ดูได้จากว่าเราเป็นพระอรหันต์หรือยังนะถ้าเราเป็นพระอรหันต์แล้วเราบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะ นั่นแหละก็คือเราได้รับใบปริญญาสูงสุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นการศึกษา3อย่างก็คือศีล สมาธิและปัญญานะเป็นการศึกษาเพื่อการหลุดพ้น จากกิเลสจากความทุกข์ทั้งปวงนะ สิ่งที่ เป็นมลทินนะ เป็นมลทินขั้นสูงสุดเลยเนี่ยนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอวิชชานะอวิชชาเนี่ยเป็นมลทินขั้นสุดยอดนะไม่มีมลทินใดในโลกนี้ที่จะเกินไปกว่าอวิชชานะ วิชาแปลว่าความรู้แจ้งนะ ส่วนอวิชชาก็คือความไม่รู้แจ้งก็คือไม่รู้อะไรเลยนะ ไม่รู้ในที่นี้ก็คือว่าไม่รู้ว่าเราเกิดมาจากไหน นะชาติที่แล้วเราเป็นอะไรใช่ไหม เราเกิดมาจากอะไรนะเราเกิดมาทำไมนะตายแล้วจะไปไหน นะนรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่านะ พระอรหันต์มีจริงไหมพระนิพพานมีจริงไหม ความสุขที่แท้จริงมีจริงหรือเปล่านะ หลายเรื่องที่เราไม่รู้นั่นแหละเรียกว่าอวิชชานะ ถ้าเราได้วิชาแล้วเนี่ยเราจะรู้ทุกอย่างที่ พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็นมาแล้วนะเพราะฉะนั้น ให้จำไว้ว่าการศึกษาเนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญานะ สามอย่างนี้ถ้าเราศึกษาจนจบนะ เราก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็คือขั้นสูงสุด ของพระอริยเจ้าในพุทธศาสนา นะ วันนี้ก็ นำความรู้นะนำธรรมะมา เล่าให้ทุกท่านได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะวันพรุ่งนี้จะมีงาน มีกิจกรรมนะ รวมศรัทธาพุทธศาสนิกชนนะ ในทวีปเอเชียแอฟริกา สวดมนต์เจริญภาวนาออนไลน์เพื่อสันติภาพโลกครั้งที่2นะ วันที่17กรกฎาคม 2564นะ เริ่มเวลา 17:30 น.ถึง 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะแต่ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นก็ ทุ่มครึ่งนะทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งนะ ก็ห้องซูมจะเปิดในเวลา 1 ทุ่มตรงนะซึ่งครั้งนี้เนี่ย จะเป็นห้องซูมของคณากาวะนะวัดพระ Dhammakaya Kanagawa ของเรานะจะมีคนมาเข้าซูมเนี่ย น่าจะเป็นพันนะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยประมาณ 1,500 กว่าคนนะ ต้องใช้ซูม2ห้องนะถึงจะสามารถรองรับคนได้นะท่านใดที่ ก็ขอเรียนเชิญนะทุกท่านเลยที่เข้ามาฟังในวันนี้เนี่ย นะให้ไปร่วมกันนะ สวดมนต์เจริญภาวนาเพื่อให้โลกนี้ได้รับกระแสพลังแห่งความดีนะกระแสพลังแห่งความบริสุทธิ์ของลูกพระธรรมนะในทวีปเอเชียแล้วก็แอฟริกานะซึ่งมีทั้งหมด17ประเทศด้วยกันนะตอนนี้นะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ ยังไม่ทราบข่าวก็ขอประชาสัมพันธ์มาให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วถึงกันนะณตอนนี้แล้วก็ท่านใดที่ ร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะ ก็จะมีพระของขวัญทั้งหมด 19 องค์นะ19 องค์เลยทีเดียวนะ ก็มีหลากหลายตามที่ในภาพที่ขึ้นมานี้นะเพราะฉะนั้น ผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับพระของขวัญเนี่ยก็ต้องแจ้งรายชื่อมาก่อนนะแจ้งรายชื่อได้นะในห้องไลน์สหายธรรมคณากาวา หรือท่านใดที่ ไม่ได้อยู่ในห้องสหายธรรมสามารถแจ้งชื่อได้นะใน พระอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ที่ท่านรู้จักนะที่อยู่วัดพระ Dhammakaya Kanagawa หรือท่านใดที่ ไม่รู้จักใครเลยนะ ก็สามารถ พิมพ์ชื่อนะเข้ามาในแชทนี้ได้นะก็เดี๋ยวจะได้เก็บรายชื่อเอาไว้เพื่อนำไปจับสลากในวันพรุ่งนี้นะเป็นพระของขวัญสลากพัดนะที่จะมอบให้กับผู้มีบุญมาสวดมนต์ร่วมกัน ในวันพรุ่งนี้ครั้งที่2นะก็ขออนุโมทนาบุญนะกับทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังธรรมะในวันนี้นะจ๊ะ ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านได้เป็นผู้ที่มีปัญญาสว่างไสว ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ครับ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ